สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตกลงผมวิเคราะห์ผิดนะฮะอาจารย์แพทองธารไปศาล
ก็เขาคงจะได้รับการติวให้พร้อม แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พี่มีเรื่องที่ คิดว่าเราควรจะต้องสังเกตสังกา แล้วก็ดูซิว่าหลังจากที่เขาไปแล้วผลจะมาอย่างไร
ครับ
นะฮะ
ครับ
ข้อแรก พื้นที่ศาลเป็นพื้นที่ราชการที่ไม่เหมือนกับหน่วยราชการอื่น เขามีข้อกำหนดกฎเกณฑ์เยอะแยะมากมายก่ายกอง นะคะข้อที่หนึ่ง
ครับ
แต่งกายต้องสุภาพ และ
ใช่
ถ้าจะเข้าไปในห้องพิจารณา ใส่รองเท้าแตะไม่ได้นะ ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อเข้าอยู่ในบริเวณศาล ถ่ายรูปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปเซลฟี่อย่าไปถ่ายอะไร
ไม่ได้
เด็ดขาดเลยนะคะ
ตามนิสัย
อยู่ในห้องพิจารณาก็ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ใช้แท็บเล็ตไม่ได้ อันนี้ในแง่ของพื้นที่ราชการ
ครับ
นะคะ ทีนี้เมื่อเข้าไปสู่บัลลังก์แล้ว ในห้องพิจารณาแล้ว ก่อนจะให้การ จะต้องสาบานว่าจะพูดความจริง
ใช่นี่สำคัญ
ในคำสาบานเนี่ยเหมือนกับมีคำอำนวยอวยพรและคำสาปแช่งอยู่ในตัวนะคะ
คืออะไรฮะอาจารย์
คือถ้าพูดความจริงก็ให้เจริญรุ่งเรืองไง แต่ถ้าพูดความเท็จก็ให้มีอันเป็นไปไง
อ๋อ ครับ
ใช่ เพราะฉะนั้น หวังว่าที่เตรียมตัวไปนั้นเนี่ย จะไปพูดความจริง ทำไมพี่ต้องพูดประเด็นนี้
ครับ
เพราะจากการที่มีการเผยแพร่ แถลงการเป็นเอกสารของเขา อะโต้งก็ได้อ่านพี่ก็ได้อ่าน เราเชื่อคำแถลงการนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเทคนิคการเจรจาว่าด้วยเรื่องการต่อรองขั้นสูงเป็นการเอาคนซึ่งอยู่ในความขัดแย้ง
ไม่เชื่อเลย
ออกไปจากการสนทนาก่อนนะครับ เป็นการแยกคนออกจากประเด็นปัญหา
ครับ
แล้วก็เป็นการพยายามจะรู้ความในใจของคู่สนทนาว่าต้องการอะไรเพื่อจะนำมาพิจารณา แล้วตัวเองก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้นแล้วก็ในขณะเดียวกันประเทศชาติก็ไม่ได้เสียหายอะไร ทำนองเหล่านี้
ครับ
ถามว่าที่เราอ่านเราเชื่อแค่ไหนอย่างไรในแง่ของคำชี้แจง นอกจากนั้น การชี้แจงมีใส่ทฤษฎีการต่อรอง มีการใส่ทฤษฎีของการเจรจาความ ซึ่ง
ครับ
ไม่ได้ดูถูกนะ
อืม
เราก็สงสัยอยู่ว่า เฮ้ย เธอมีความรู้เรื่องพวกนี้จริงเหรอ
ครับ
พอเธอจบชั้นมัธยมปลาย เธอก็ไปเรียนรัฐศาสตร์ที่จุฬา
อ่าใช่
เขามีวิธีการสอน communication technique หรือมีการสอนเรื่อง negotiation technique ไหม
มันต้องเป็นรักษาการทูตการอาจจะมีอืม
แต่เธอไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์การทูต
ไม่ใช่ไม่ใช่
เธอไปเรียนที่อังกฤษ